นุ่มมากราวกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ประกอบด้วยกลิ่นหอมของเทพธิดาก็ทำให้เมาเหมือนกินผลโสมแล้วค้างอยู่ในคอไม่สิ้นสุด นี่มันอะไรกันท่านเทพธิดาเจ้าเก็บเด็กไว้งั้นเหรอ โอ้พวกเขาต่างก็บอกว่าเทพธิดาซูหยินนั้นบริสุทธิ์แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเท็จโดยสิ้นเชิง ถ้าเจ้าเด็กนี่ไม่สามารถทำให้เจ้าพอใจได้ทำไมไม่ปล่อยให้พระทำให้เจ้าพอใจล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าน้ำอาบของท่านมันน้อยนิดไปทำไมไม่เอาส่วนผสมไปเพิ่มเติมหน่อยล่ะ ข้าได้ยินมาว่าพระในวัดภูเขาหิมะนั้นโหดร้ายและมีตัณหาแต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะลามกมากขนาดนี้ เทพธิดาถูกวางยาพิษขยับตัวไม่ได้แล้วดีเลยเอาล่อ ปกป้องนายท่าน พระเหล่านี้มีทักษะศิลปะการต่อสู้ที่สูงมากหากตระกูลจินและนักรบของเทียนเต้ารีบเข้าหาพวกเขาพวกเขาแย่แน่ เส้นหลังบอกคนของเจ้าให้ถอยออกไปก่อนแล้วปิดหูของเจ้าด้วยมือของข้าแล้วกอดข้าไว้แน่นๆโดยไม่มีช่องว่างระหว่างนั้น ซื่อสารพาพวกเขาออกไป ขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่าชาวเย่ขี้กลัวเหมือนหนูเส้นหลังดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้ว่าพวกเราแข็งแกร่งแค่ไหนและไม่อยากให้คนของเจ้าตายอย่างเปล่าประโยชน์ หือ อ้อ หูของข้าอ้อ ไม่มีใครตายข้าเกรงว่าพวกเขาจะกลับมาล้างแค้นเราในภายหลังต้องใช้ประโยชน์จากตอนนี้ อ้ออ้อ คนสุดท้าย ให้ตายเถอะช้าไปเจ้านี่มันฟื้นแล้ว ป้านางฟ้า เพื่อช่วยข้าป้าของข้าลงมืออย่างเต็มกำลังเมื่อนางถูกวางยาพิษและได้รับบาดเจ็บ ร่างกายยังเย็นอยู่ เช็ดตัวก่อนกลิ่นหอมจนแทบจะเมาเลย ซื่อสารขอรับ นำซากศพพวกนี้ไปให้แหลนกินซะแล้วเอาถังน้ำใหม่มาเปลี่ยนด้วย ขอรับ เวลาต่อมาเส้นหลางก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแห้งด้วย ป้านางฟ้าแม้ว่าจะไม่สามารถบรรเทาความเจ็บปวดของท่านได้แต่อย่างน้อยข้าก็สามารถทำให้ท่านรู้สึกอบอุ่นได้เล็กน้อย ครึ่งชั่วโมงต่อมา ขอบคุณพอข้าใช้พลังไปมากเลยทำให้ปล่อยพิษออกมาข้าเลยขยับตัวไม่ได้แล้วข้ารบกวนเจ้าอีกครั้ง ซูหยินต้องอาบน้ำหลังจากการโจมตีของพิษทุกครั้ง หลังจากอาบน้ำท่านป้าทักษะศิลปะการต่อสู้ของท่านสูงเกินไป เกินกว่าจินตนาการของข้าโดยสิ้นเชิง ในศิลปะการต่อสู้ทุกคนมีความเชี่ยวชาญในสิ่งเดียวกัน และไม่มีความแตกต่างระหว่างสูงและต่ำ ในแง่ของความทรงพลัง มีเพียงต้าซือและโชเยาเอ๋อเท่านั้นที่ทรงพลัง พวกเขาล้วนมีวิถีของราชา โชเยาเอ๋อแข็งแกร่งมากเลยงั้นหรือ ผู้หญิงบ้าพลังมานอนกับข้าและตั้งท้องลูกของข้าจริงๆ เพียงแต่ว่าโลกไม่ต้องการ และข้าอาจจะแบ่งแยกจากโลกได้ ไม่เป็นไรไปนอนได้แล้ว บ้านของข้าที่นั่นได้รับความเสียหายจากพระไอ้สารเลวเหล่านั้น ข้าจะไปหาที่นอนข้างนอก นอนบนเตียงที่นี่ก็ได้จะเป็นอะไรล่ะ มะไม่ข้าไม่ได้คิดอะไรที่ไม่ดีเลยนะ ไม่เป็นไรข้าจะตาย และมันก็เป็นโชคชะตาที่เจ้าจะอยู่กับข้าในช่วงเวลาสุดท้ายของข้า เออ